สบายดีจ้าทุกคน สวัสดีทุกผู้ทุกคนเลยจ้า มื่อนี้ก็พากันออกมา มาตลาดเนาะพี่น้องเนาะซื้อเขาวนำเขากินกับเบิดพี่น้อง
งานจะเรียนทนเขาว่า
ซื้อข้าว
เมื่อวานนี่มันนั่นมันเปื่อยแดด ปากมันไงพี่น้องวันนี้ มันเปื่อยแดดเอาปากแงเอามาท่ารุดออกหมด
ลูกเป็นก้อนเลย
<laughs> รุดออกเป็นก้อนเลยเพิ่งซื้อได้นี่ ลิปติกมัน
มาน่า <laughs> แม่ตัดผมหนามาให้เราพี่น้องมันทางตาเรา คนละตัดให้ สาวพจมานน้อยนี่พจมาน นี่คือสถานแห่งบ้านชายทอง ที่ฉันยอมมาอยู่แล้วพี่น้องนี่คอย ที่ไรก็สร้างงามที่สุดของแม่ ใครจะพูดยังไง
อากาศร้อนครับพี่น้อง ร้อนจัดเลย ร้อนแห้ง
สวยจังเลย บ่ให้แนมเบิ่งอีกได้ ไปตลาดพรเพชรก่อนพี่น้องไปซื้อกับเขาว่าจะไปหาซื้อน้ำใหม่มาแกง คืออยากกินแกงหน่อไม้ อ้นน้อยเพิ่นอยู่เฮือนซักผ้าซักแพร่เพิ่น ถ้าเพิ่นสิไปทางไหนดอกเขาก็ยังห่วมเราพี่น้อง พุธหนึ่งเราก็สิเมื่อ พุธหนึ่งเราก็สิไปกรุงเทพ พุธหนึ่งแล้ว <laughs> เพิ่นก็เลยเอา
โคราช
เอาคิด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 ก่อน
เดี๋ยวก็จะไปโคราช
ก็เช้าได้ได้ก็จังบอกเลย
ว่าไปว่ามาว่าหางานในมุกอีกก่อน <laughs> แต่ทางบ้านแล้วก็โทรมาเด้
นั่นแหละมันปัญหาหลายอย่างครอบครัวเราเนาะข่อยกับปวดหัวนำเถื่อข่อย ข่อยแก้ข่อยก็จะสิแก้ได้ให้น้อง ข่อยก็บ่มีพี่น้องเขาบอกตรงๆ อ่ามีแต่ว่าที่พักที่อาศัยให้ได้อยู่นั่งเล่นนั่งกันอยู่นำกันนะ
คือพี่น้องบางคนก็เว่าเกินไปได้ว่าให้ข่อยก็น้องม้วนเนี่ยไปใส่เหนียน้องทั้งสอง ใส่เหนียเขาก็ต้องมีภาระเขาก็ได้อยู่บ้านอยู่สองเอา
บัดข่อยบ่มีเดี๋ยวฉันเจ้าเขา
ข่อยบ่มีเดี๋ยววันนี้เฮ็ดจังไดพี่น้อง
บางข่อยบ่มีเวลาข่อยเดือดร้อนคือที่ผ่านมาข่อยเดือดร้อนไผซอยข่อยได้ข่อยยอมเสียดินกับเพื่อนนะพี่น้อง คือเอาล่ะซุนเจ้าดินเฮือนนะเพื่อข่อยสิหาได้เฮ็ดได้สร้างได้ แต่ดีหาข่อยฮอดมือข่อยตายเดี๋ยวข่อยสิหาได้บ่แบบนั้น นี่นี่นี่ สำคัญในชีวิตข่อยตอนนี้ นี่ตอนนี้ ข่อยไปใส่บ่ได้ย้อนนี่ย้อนผู้นี้ล่ะนี่ ข่อยก็เมื่อยคือกัน YouTube ก็ รายได้กัน คือว่าวหั่นแหละ น้องเขาก็เฮ็ด YouTube เขาก็มีรายได้คือกันแม่เขาบ่มี เจ้าก็ต้องเข้าใจข่อย
ยอดวิวพี่น้องก็เห็นอยู่เนาะ
ข่อยดีบ่ดียอดวิวข่อยยังบ่ได้ยังสัก
ยอดวิวห้อง บ่ได้มีกระแสหยัง
เจ้าก็อยู่ไปแล้วย้อนอยู่ดอก มีบ่มีก็สร้าง แล้วขอสิอดสิทน สู้อย่างเดียวล่ะพี่น้องเอ้ยมันถอยบ่ได้แล้วมีแต่สู้ สู้ไปเต็กสู้ไปข้างหน้า นี่ยังจะคอย นั่นเอา คอยกระเป๋าเพชรให้มีปัญหากันแต่ละมื้อเดี๋ยวบ่ผิดกันนะงองแงงงองแงงคือหมากับแมว กัดกันอยู่ อดทนบ่แม่นหยังเพื่อลูก ถ้าสิมาแตกแยกกันแห้งตกไกลเลยครอบครัว แตกแยกตกไกลเลยจักสิเอาแนวใดกับชีวิต มึนตึ๊บหาพึ่งไผบ่ได้พี่น้อง อีหลี พึ่งไผบ่ได้อีหลี คือพี่น้องว่าข่อยมีให้ข่อยซอยเรือน้องนุ่งอ่ะโอ้ยแต่ข่อยก็บ่มี มีหน่อยๆมันก็ซอยเรือบ่ได้ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเห็นอะไรล่ะพี่น้อง คนทุกคนก็ต้องเอาตัวเองก่อนเอาครอบครัวตัวเองก่อน น้องนุ่งเขาก็มีภาระ เขาก็มีครอบครัวเขาว่าซั่นซะ อ่า คือนางอ้นใหญ่เราก็เฮ็ด YouTube เรา อ่า เราก็มีรายได้ของเรา ตัวเองสร้างตัวเองก็ต้องแก้เองก็คือข่อยเนี่ยข่อยสร้างข่อยแก้เองข่อยแก้จนบ่เทือนบ่จาน <laughs> เออเจ้าก็คิดเอาเลย
<laughs>
ว่าข่อยเนี่ยมันซ้ำใด
คิดเบิ่งคำเว้าคำจาหนึ่งบ่สงสารผู้ข่อยเลย
อ่า
ลูกข่อยอนาคตลูกข่อยเขาก็ต้องจะสร้างไว้ให้เขาอีก เลี้ยง
ข่อยน่ะ
อืม
บางเทื่อข่อยก็คิดอยู่ แต่คิดแล้วอู้มันเป็นไปบ่ได้ดอกตัวเองก็เอาตัวเองไม่รอดทุกวันนี้น่ะ
เฮายังบ่มีเรือนมีซานคือน้องเขาเลย
อืม แม่น
อ้นน้อยเห็นว่าเรามาเร่ร่อนเรือนเราหลังเป็นล้านบ่เด้อ เออผู้เจ้าก็เห็นอยู่น้องถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า เขามีทั้งเรือนทั้งดิน
มันก็ประกาศขายอยู่มันมีผู้ซื้อให้นะ
เออ แล้วก็อ้นใหญ่เอกอะ ที่ดินก็สองสามตอนอ้นใหญ่นั่นก็ได้ทั้งดินสวนทั้งดินน้องเมฆแล้วก็ดินเรือนเขาอีก เขาบ่ได้ ข่อยกับน้องมนต์นี่ทุกข์ยากกันสิเว้า
มีแต่นี่
มีแต่หนี้
กูขับ
คันสิเว้าอีหลีอย่าสมองว่าผู้ข่อยดีกว่าน้องเขาเด้อ ผู้ข่อยนี่ยังบ่มีมันน้องมนต์เมียบ้านบ่ได้มีหยังเด้
กูขับเค็มเวตาแล้ว
แม่นบ่แม่
ไม่ตายโรงพยาบาลลูกเขาเรียกโรงพยาบาลนะคะ
อืม นางอ้นนี่ดินนั่นก็ขอบทองก็บ่แม่นที่แม่เฮ็ดเราแม่นบ่
กูกูขับตาแล้ว
เออ
อืมอืมตาย
ตาแล
ดินน้องเมฆ
ไม่ตายหรอกโรงพยาบาลเขารักษาคนป่วยลูก
้ว
น้องเขายังดูดีกว่าผู้ข่อย
เขายังไม่ตายโอเค
ข่อยกับน้องมนต์มีแต่หนี้ซื่อๆ
ประเทศโรงพยาบาลนะตายแล้วนะคนตายอยู่ในหันคนว่า
ชีวิตน่าสงสารก็ดอก
คนรู้จักคนว่ามีคนตายอยู่หันเลยพี่น้องเอ้ย
หรือว่ามองว่าเจ้าเป็นเอี้ยบ่ความหมายเพิ่นมองว่าแค่นั้นเอง
บางเทื่อเอื้อยบ่มีเอื้อยกับพึ่งห้องอะไรพี่น้องพึ่งเขา
เออ นางมนต์ได้จะได้พึ่งน้องบ่ล่ะ เมียบ้านนั้นคันได้มีหยังเลยบ้านนี้ข่อยก็อยู่พี่เขาบ่มีหยังเลยคือกัน ยังอยู่บ้านเช่าอยู่คือเบิ่งมันน่าสงสารแต่แต่คนเอาใจเบิ่งบ่แม่นเอา
เห็นเขาใส่ชีวิตวิ่งอันไปวันๆนะย่านะ
กะคน แม่น เฮ็ดคลิปซื่อๆ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งดีเบิ่งมีคอนเทนต์นี่แหละ
สวย ว้าวสวยจัง
ไปกินไส้ย่างรู้ว่าข้อยแล่นรถไปหกสิบกิโลเพื่ออยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปเดียว
แค่หมอ มีตาแล้ว
ลงทุนส่ำใดฮอด
แต่ว่าอาหารอาหารแค่อยู่บนบ่แพงเนาะ
เออ
กินเบิดละสี่ร้อยเนาะเมื่อคืนนี้ค่ะ
คือพวกเราส่งน้องไปเฮ็ดงานแล้วสาวมนว่าอยากเฮ็ดคอนเทนต์พาพี่น้องไปกินไส้ย่างข้อยบึ้งรถไปกลับร้อยโลเพื่อคลิปคลิปเดียวพี่น้องเพื่ออยากให้พี่น้องเบิ่งดี
ได้มันยังได้ยังบอก
บ่
ก็ได้ความสุขไงได้รีแลกซ์
อืม
กับน้องกับหนุ่งแค่นั้นแหละ
คิดเบิ่งดีๆโลด
อดหน่อยมันบ่มีเงินเลยก็คือมันบ่มีเลยพี่น้องข่อยจะมันไปเนี่ยเขาสิได้ส่งค่ารถค่าล่าง
อืม
แค่หมูตาแล
มันอีกเดี๋ยวนี้
คนมอง้ผู้ข่อยว่า
ว
เห็นแก่โตโน่นนี่นั่นว่าโถ จนว่าข่อยบ่เหลือหยังล่ะความว่าเห็นแก่โตก็ได้ ย้อนว่า เป็นคนเสียสละ ด้วยซ้ำไป
เวลาข่อยเดือดร้อนมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะ ข่อย
แก้เองได้บัด
แม่นข่อยสร้างเองแต่ข่อยก็แก้เองเบิดเงินทุกบาททุกสตางค์คือของข่อยล้วนๆพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อืม พอน้องนุ่งก็บ่สามารถสิมาซอยข่อยได้เงินเป็นแสนๆ
อืม
เออข่อยก็ซอยตัวเอง หายิบหายืมคือกันนั่นแหละวุ่นวายไก่กองคือกันแหละคือพี่น้องเห็นนั่นแหละบ่อยากเว้าหลายมันเป็นอดีตค่ะอยากเว้า
อืม
เบิ่งเอาคือคือพี่น้องเห็น
อืม
อืม
โอ้ข่อย
แต่นี่เราสำคัญที่สุดเออสวยแต่ว่ามันนะพ่อ นะ
งามมาก
เพิ่นได้เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้หนามากมากเพิ่นก็เห็นจังซี่ได้พี่น้อง
นั่นล่ะคือชีวิตข่อย น้อยๆ อืม
ร้อนอะไรมีแต่ร้อน นั่งอยู่ในรถก็จะร้อนเหรอคะ
เออ
แอร์แม่ก็เปิดให้แล้วไง อืม
ถ้าหันมาถือเขาว่า
ถือแม่เปิดให้แล้วสวยแต่ว่าไหนให้ป้าลุงดูก่อนสวัสดีค่ะป้าลุง
พี่ พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าความคิดข่อยตอนนี้ก็ มีแต่น้องมาหน้าได้ที่ตั้งพี่น้องเด้อ
เอาพ่อ เจ้าต้องออกไปปั๊มปอตอทอกันเด้อเขาจะไปกดเอาเงินซะก่อนนะเออเลี้ยวซ้ายเลย
อ๋อ เออ
มีเงินนะ จ่ายตลาดซื้อข้าวสารน้ำเขาข้าวกอกหมอเบิดนี่พี่น้องขึ้นเอานี่
เออ อืม
ซื้อข้าวอีก อ้าวรถสีเขียวอันนี้มันคันใหญ่
ก็ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดคือกันต่างคนคือพี่น้อง เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นพิมพ์มาพอเห็นแม่เพิ่นว่า
แต่ว่า
คำว่าครอบครัวมันใครทำอะไรไว้ก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง
แม่น
พี่น้องกันรักกันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ซอยเท่าที่เฮาซอยได้
แม่นแต่ถ้าช่วยจนว่าเราแย่มันก็บ่แม่นเลยพี่น้อง
ข่อยก็อยากมีชีวิตสบายคือกันนะ
อืม
ข่อยก็ทุกข์มามากพอแล้ว
แม่น อย่าอย่าจะเอาคำว่าอคติว่าเห็นน้องมนต์แล้วปากร้ายโน่นนี่นั่น เราแค่คิดอยากเว้าใส่เล่าอยากเอาชนะเล่าอยากให้เราจมว่าซั่นซะ อยากให้เจ้าไปซอยจนบ่เหลือหยังจนเจ้าบ่มีหยังเราสิมาเยหน้าเจ้าได้บัดนี้
มันเถื่อข่อยก็ซอย
เออ
ที่ผ่านมาข่อยก็ซอยคนร้ายอยู่
เออความหมายน่ะ
ความดีข่อยกับคนก็เยอะแยะ อืม
อืม
ซอยพี่ซอยน้องก็ซอยซ้ำที่ซอยได้หั่นแหละ คือว่านะสิว่าให้คอยซอยใส่หนีเป็นแสนๆไว้ก็จะเอามาแต่ใส่ อ่า ลำพังกินแต่ละมื้อก็พอแห้งแล้วเนาะพ่อใหญ่
เพราะว่าถ้าแสนเป็นหมื่นก็ยังสิตายแล้ว
บ่ได้ซอยบ่ได้อืม
อ้าวครับ
ซอยบ่ได้ดอกพี่น้องซอยได้ คืออ้นน้อยนะ เจ้าสร้างเจ้าก็ต้องแก้เอง คือเหือหือข่อยนะข่อยสร้างนี่สร้างสินข่อยก็แก้เองข่อยยอมเบิด ทุกสิ่งทุกอย่างจนบ่มีหยังเหลือแต่รถสองคันเดี๋ยวนี้รถกันบ่ได้คันว่าเป็นเจ้าของของเจ้าของอีกก็ยังผ่อนอยู่
บ่จักว่าสิเฮ็ดมื้อใดก็บ่รู้
เออถ้าบ่มีกำลังหมดแล้วให้เขายึดไปปล่อยไปก็คือจบ
อืม
เออยอมเป็นคนติดเครดิตบูโรไปเลยทำอะไรก็ไม่ได้แล้วทีนี้น่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ข่อยสบายใจ หลายอย่างหลายแนวอยู่จักหน่อยกัน ให้ข่อยสบายใจดนๆกว่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ข่อยก็หนีสินข่อยก็ลุงลังก็ยังยืมกินอยู่กูมื้อนี่กัน
นี่ในซ้ำ ซ้ำ
ซ่อม
โรงพยาบาล
ตอนชัน
โรงพยาบาล
<laughs> โรงบาล
ตอนนั้นตายแล้ว
เออโรงพยาบาลทำไมต้องตายแล้ว
ตายแล้ว คนป่วยนะ
ตายแล้ว
ไม่ตายหรอกลูก
คนป่วยนะลูกเนาะ
หมอคุณหมอรักษารู้เปล่าแม่บอกมา คุณหมอรักษานะ
ตายแล้ว
ไม่ตายหรอกอู้ไปเถอะที่
ตายแล้ว
โอ้โหพี่น้องเห็นโรงพยาบาลมุกอินเตอร์
เจ็บหมอ
หมอ
จียา
เออหมอก็กินยาเออมันน่าต้องกินได้เปล่านี่ไม่เห็นป่วยเลยเนี่ยเอ้ยดีนะเนี่ยร่างกายแข็งแรง เช้าป่วยเลยเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันบ่หนาวแล้วก็เลยบ่เห็นเป็นหวัดมา ถ้าอาบน้ำแม่อาบน้ำให้ อุ้ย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 โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยสิเข้าตลาดก่อน จะได้กลับมาเบิ่งพุ่นละได้เบิ่งอยู่เฮือนพุ่นละว่าสิได้ยังไปสู่อ้นน้อยกินนะพี่น้องเนาะ เออข่อยก็ดูแลน้องไปแหละ อืมให้มันขึดจะก่อนมันขึดก่อนมื้อนี้มันสิเอาแนวใดกันแน่ <laughs> ขึดมันขึดพี่น้อง
แต่ละวันเด้อ
แต่ละวันมือมันจังซี่จังซี่จังซี่ เชื่อเห็นใจน้องนะถ้าสิไปพุ่นทางบ้านก็มีปัญหาแล้วบัดนี้
มีปลาปลาสิง
ขึดก่อนเด้อมนเอ้ยเอาขึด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 ให้ขึดบ่เป็นหยังอย่างน้อยก็มึงบ่ได้ไปเช่าบ้านอยู่ ซื้อข้าวกินดอกอยู่น้ำเอื้อยก็ได้กินทุกอย่างอยู่ดอกว่ะ ให้กำลังใจกันพี่น้อง โอเคค่ะ บ๊ายบายไปพอกันใหม่คลิปหน้า